สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้ายังบ่ทันแจ้งพี่น้อง ตอนมืดๆ
สบายดีพี่น้อง
ว่าสิขึ้นมานึ่งข้าวพี่น้อง แม่ใหญ่เงิงลุกมานึ่งก่อนมื้อนี้ วันพระ เสียย่านบ่ทัน นางก็ตื่นนำ โอ้ อันอยากเบิ่งกล้องนำนะ โอ้ย แม่เอ้ย อ่ะ เบิ่ง ตื่นมาพ่อเอาขึ้นมาก่อน เจ็บแอวพ่อ เสียงหีบหีบอยู่ ส่ำการ์ตูนเนาะแม่ ไผก็มันคือการ์ตูน <laughs> นั่นน่ะ มาจองหยังลูก ลูกไงเฒ่านะ เบิ่งเฒ่าใหญ่นะ เฒ่าเงิงนะลูก
มันอยากเบิ่ง มันเคยเบิ่งโทรศัพท์
คือเหม็นแต่ว่าเหมือนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมออกมาแล้วบ่ โอ้ย แม่นอีหลี ว่าแล้วนะ ส่งกลิ่น
นั่นๆๆ อ่ะ แต่บอก
มื้อนี้วัดบ้านเฮาสิทำพิธีตักบาตรพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมามอบกระเบื้อง
นี่ 100 แก๊ส
100 แก๊สบ่
100 แก๊สคือ 100 ปลายแล้ว ของเพิ่นหับเบิด
หับกระเบื้องปูอันศาลาโฮงธรรมวัดบ้านนาโมงพี่น้อง ที่สร้างขึ้นที่ผู้ใหญ่ใจดีทางยูทูบ FC ซ่อยกันเข้ามาแหละพี่น้อง แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศลาวเฮาอีกพี่น้อง เพิ่นมาซ่อยกระเบื้อง 100 กว่าแผ่น 100 กว่าแก๊ส เพราะว่า
เออ จนพอ
จนพอพี่น้อง กระเบื้องปูอันศาลา
จักสิจักแก๊สเด้อ เพิ่นหาบกระเบื้องคือว่า
เพิ่นบ่ได้อยู่ไกลดอกพี่น้อง อยู่ตรงข้ามกับบ้านเฮานี่แหละ ข้ามๆ กัน เพิ่นเป็นอันเจ้าของโรงสีข้าว แม่นแล้วเนาะแม่ เจ้าของโรงสีข้าวใหญ่ในเขตนี้ว่าซั่นนะ แต่ก็มีหลายโรงอยู่ใหญ่พี่น้อง ลาวก็ใหญ่คือกันนะพี่น้อง เจ้าของโรงสีข้าวใหญ่เพิ่นมาร่วมทำบุญสร้างศาลาโฮงธรรมวัดบ้านนาโมง มอบกระเบื้อง 100 ปลายกว่าแก๊ส จนพอว่าซั่นนะพี่น้อง กะโหลเด้พี่น้อง กะโหลปูพื้น
กะโหลปูพื้น
และมื้อนี้แหละเขาเจ้าสิมีการตักบาตร
เขาเจ้าสิมาถวาย มาถวายกระเบื้องมื้อนี้
ผัดถืกกับวันศีลพร้อมมาเลยพี่น้อง ก็เลยตักบาตรหยาดผกไปเลย ตักบาตรหยาดน้ำไปเลย เลยมอบกระเบื้อง เคนกระเบื้องเลย
ลงตารางกันนะ
สาธุ ว่าพื้นวัดบ้านเฮาก็เนาะ มีผู้ซอยผู้เล็กผู้น้อยเข้ามาแล้วซะ
ผู้ซอยแล้วกัน
คันไปซาแฮงงาน
ใจดีหลายซอย
ซาแฮงงานวัดบ้านเฮาก็ โอ้ย
ผู้ซอยเล็กซอยหลายครับ
ผู้เป็นเหล็ก ผู้เป็นหลังคา ผู้เป็นปูน ผู้เป็นอิฐ ผู้เป็นยัน ผู้เป็นนาค หลายคนพี่น้องเอ้ย เข้ามาร่วมทำบุญในวัดบ้านเฮา ผู้ใดเข้ามาทำบุญก็ฮอดเบิดกู้คนพี่น้องเอ้ย มาทางสายช่องยาย Ngeng ก็หลาย สายช่องบ่าวบอยก็หลาย ช่องเจสาย หลายช่องพี่น้องเอ้ย ในบ้านเฮาช่องยูทูบนะ ผู้เล็กผู้น้อยมาสมทบกัน ผู้น้อยผู้หลายมาตื่มมาแถมกัน เอะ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  อันนี้ก็หากระไดกะโลกระเบื้อง เฮ็ดแนวใดมันบ่ได้แม่นแนวกินเด้อลูก โอ้ย โอ้ย บ่แม่นแนวกินนะ หมูหลังบาด ยังมืดอยู่เด้อพี่น้อง มันเดิก สิขึ้นมานึ่งข้าวแล้วพี่น้อง เอาลูกขึ้นมานำ บ่ใจบ่ได้เจ็บแอว บ่ได้เจ็บท้อง เพิ่นว่าเอาลูกขึ้นไปนำแหน่ เพิ่นว่า แม่อุ้มขึ้นมาบ่ได้ ขึ้นมาเพิ่นเป็นยังงึ้งเฮ็ดอยู่ขะลวกขะลวกอยู่ บ่ได้เคยนึ่งข้าวสวยจักเทื่อพี่น้อง แจ้งตามาแล้วข้าวสุก แจ้งหูแจ้งตามาพี่น้อง เฮาดาดเนื้อแล้วก็เฮ็ดของกินให้พ่อใหญ่พามเมือวัดพี่น้อง ผัดบ่ได้เมือซ้ำพี่น้อง เขาเจ้าเปลี่ยนใจเป็นวันศีลดับพี่น้องเอ้ย เพิ่นจั่งสิมามอบ เพิ่นสิมอบใส่วันศีลดับเลย มื้อนี้วันศีลนั่น วันศีลธรรมดาเนาะ วันศีลใหญ่ วันศีลดับ ศีลสิมาพี่น้อง เขาเจ้ายังมามอบใส่วันศีลใหญ่ศีลดับเลย ก็เลยเปลี่ยนใจ พ่อใหญ่พามก็เลยบ่ได้เข้าเมือ แต่งตัวบักหล่อหนึ่งพี่น้อง หล่อเก้อ ส่วนเฮาก็ดาดเนื้อว่าสิเฮ็ดแจ่วให้เพิ่นเมือสมทบอันพาข้าวพาน้ำนำเขาเจ้าเนาะ ก็เลยหยุดซะก่อน ไปทางใดเลย เห็นนักเรียนไปตักฝุ่นสิไปใส่ต้นดอกไม้ นายครูสั่งให้ถือฝุ่นไป ไปใส่ต้นหมากม่วง เพิ่นไปตักเอา ตักได้แล้วบ่ อีน้อย ล้างมือเด้อ ล้างมือ ล้างตีน อย่าเปื้อน ส่งเสื้อขาว <coughs> คือกันกับซุเฮาตะกี้หั่นล่ะพี่น้อง ตะกี้ก็แบบซี้แหละ ตักไปใส่อันต้นไม้ต้นตอกอยู่โรงเรียน นายครูบอกก็เอาไป บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ปลายซานยาย Ngeng ฮะ ฮะ รถยังลูก ห้วยกะจักแล้ว เฮ้ย กะแจอยู่ไส มาปิดนะแม่ เบิดแบตแล้วบ่จัก โอ้ย เด้พี่น้อง เตรียมอาหารไว้ นึ่งข้าวสุกแล้วก็ใส่โลด ดาดเนื้อ เฮาคะล่นมันละขึ้นตามปากมันเด้อพี่น้อง มันติด ดาดเนื้อใส่มะกอกหอมสิงๆ พี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นได้พี่น้อง เนียนมะเขือ ใส่ปลาทูพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้เอาเมือกะกินเองเนาะ กินกับผักกะเดาแซ่บแน่นอนพี่น้อง อาหารเช้าเฮา ซุปมะเขือใส่ปลาทู ข้าวเหนียวคุยพี่น้องแซ่บอยู่เด้ ส่วนตัวนี้ ล้วนเนื้อจ้า ใส่มะกอกใส่ใบผักบัว อันนี้ก็บ่ได้เอาเมื่อวัดก็กินเอง จะไปช้อนทงเอาบ่ เอาไป เบาใจยังลุกบ่ได้พี่น้อง เจ็บแห้งเมื่อคืนนี่นอนค้างอยู่ ยังลุกยังตีงบ่ได้ เนียนมะเขือ3หน่วยได้นี่พี่น้อง ต้มหาหน่วยแม่เต้เอาให้เมื่อคืนนี่ ยังบ่เบิดซ้ำ เนียนได้แต่3หน่วยยังมันหลายโพดปลาทูหน่อย จากใส่ให้มันเข้มข้น ไปเบิ่งพ่อใหญ่พามพี่น้องแต่งตัวบากหล่อๆ
อย่าเห็ดมันนะผม
ได้บ่
มันแหล่นมือมันอย่างเดียวมันแหล่นมือมันอย่างเออ
พ่ออย่าไปใกล้มันดื้อใจคิดอยู่นะ
มันไปทางใดล่ะอีน้อยๆแซกๆๆมา อาหันมาทักทายพี่น้องดูพอโอ้มื้อนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่แต่งตัวหล่อ
รวม
ๆว่าสิเข้ามาบ้านนั่นแหละพี่น้อง
เออบ่ได้เข้า สวัสดีพี่น้อง ไป
ร้อย
บ้านเลยบ่ได้เข้า เอามือใหม่
เสื้อตัวนี้ร้านสาวเพิ่นเอาให้ ยายดำ หมออกบ่แนมไปคุณหน่วยแถวน่ะ
แต่มันได้ปีกูนะ
มันดื้อก็บอกพี่ไพ่เรือน
ปิดให้เด้อไฟน่ะเด้อ
ปิดแล้วแม่
ลุกได้แล้วบ่
เรือนนะ
ฮะ
ไพ่หนาเรือนนั่น
พอใจยังปิดแล้วเด้ พอใจยังปิดแล้ว ครับพี่น้องเวลาคลิปกันเด้อจ้าสบายดีพี่น้อง
โอ้ยเขา